เสริมสวยให้กันรักกันจริงๆนะเนี่ยสามคนพี่น้องเนี่ยถุนเงินดูแลน้องใหญ่เลยเดี๋ยวน้องก็นอนดูดนมต่อเริ่มละเริ่มหานมเริ่มหานมเริ่มหานมดูดละเดี๋ยวก็โดนดูดหนังท้องอีกดูดูแลน้องใหญ่เลยรักน้อง ถึงเงินรักน้องนะถึงเงินรักน้องจังแม่พักแป๊บนึงเดี๋ยวก็ล้างผมต่อโอ้โหแ่ะเดี๋ยวก็โดนดูดน้องมิดดูดูดูโอ้โหักกันจริงเลยรักกันขนาดนักรักน้องน้องก็รักพี่ พวกคีกันจนแม่แมวไม่เอาแล้วเป็นกลิ่นมาแมวกลายเป็นกลิ่นมาหมดแล้วเงินแสนเงินล้านเงินเงินแสนเงินล้านรักที่ถุงเงิน